ได้ยินเสียงคนเดินมาหรือเปล่า คือว่าเมื่อกี้เราลงมาข้างล่าง แล้วแบบเราเห็นคนอยู่ข้างล่าง ซึ่งคนนั้นก็คือสิตา ก็เลยเราเขายังไม่ขึ้นไปข้างบนอีกหรอ แต่ตอนเนี้ยก็คงจะกำลังล้างจาน แล้วก็ปิดไฟ เขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ <laughs> จริงๆเพราะว่าตั้งใจจะมาคุยเกี่ยวกับ ห้าสิบ facts ใช่ไหมมันมันเป็นการเปิดใจ เป็นการเปิดใจต่อกันดังนั้นก็เลยต้องการพื้นที่ที่แบบเงียบๆ แล้วก็เป็นส่วนตัวนิดนึง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะมาเสียง เราจะพูดกระซิบทำไมเนี่ย คงไปแล้วแหละ เขาคงไม่รู้ค่ะว่าเราอยู่ในนี้ เพราะว่าเราเปิดไฟแค่ห้องข้างในแล้วก็ตรงทางเดินแล้วก็ไม่ได้เปิด แต่ว่านั่นแหละ เขาเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ แต่เขาคงไม่เข้ามาหรอกมั้ง <laughs> Stealth mode ใช่ แอบแอบสิตามา ก็เราจะมาเข้าสู่แฟกต์ข้อที่สองกันเลยนะคะ อืม ทำความรู้จักกับพินพนาบทที่สองก็คือแมวค่ะทุกคน แบบว่าถ้าสมมติว่ามีสัตว์ต่างๆนานาให้เลือกใช่ไหมคะ แบบสิ่งที่หนูชอบที่สุดอะหนูไม่รู้หรอกเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สุงสิงกับสัตว์ ไม่ค่อยได้มีความสัมพันธ์กับสัตว์อะไรเท่าไหร่ดังนั้น เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะชอบสัตว์ตัวไหนเป็นพิเศษกันแน่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพูดเกี่ยวกับแมวอะเราแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ชอบแมวขนาดนั้น เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่ามีแมวกับหมาให้เลือกเราก็จะเลือกหมามากกว่า แบบถ้าสมมติว่าเป็น cat vs vs dog นี้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราเป็นคนที่เวลาอยู่กับตัวเองมันจะหงิมหงิมเงียบเงียบใช่ไหมคะ ดังนั้นแหล่งพลังงานที่เราต้องการอะรู้สึกว่าต้องการขั้วที่แตกต่างจากตัวเอง คิดว่าน้องหมาน่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่า เพราะว่าเขามีความกระตือรือร้นแล้วก็ร่าเริงใช่ไหม เขามีแบบแล้วก็ใส่หางดุกดิกดุกดิกวิ่งไปวิ่งมาแบบพันแข้งพันขาอะไรเงี้ย น่าจะโอเคมากกว่าสำหรับอยู่กับหมามากกว่าอยู่กับแมว น้องแมวเขาจะแบบยิงยิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนกับสำลีอะไรแบบเนี้ย <laughs> สำลีเป็นแมวคู่กรณีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ก็เลยนั่นแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าจะให้เลือก แบบทัศนคติเกี่ยวกับแมวก็คือ ถ้าถ้าให้เลือกเกี่ยวกับสัตว์แมวก็ ถ้าให้เลือกว่าจะอยู่กับแมวก็ขออยู่กับหมาดีกว่า อะไรแบบนี้ก็คือแฟกต์ข้อที่สอง แมวหมาสิตานื้อๆเลือกอะไรครับ ก็ต้องสิตาอยู่แล้วเป็น choice ที่ดีที่สุด <laughs> นื้อๆตัดออกไปเป็น choice แรกแล้วก็เหลือหมาแมวกับสิตา ข้อที่สิบนะคะ เกี่ยวกับสเปคค่ะ <laughs> ก็ช่วงนี้แบบแบบถามกันมาแบบหลายคนมาก เพราะว่าเราเป็นคนเปิดเรื่องเอง <laughs> แต่ก็นี่นะคะเป็นแฟกต์ข้อที่สิบก็คือสเปคของหนูแบบไม่ได้ขึ้นเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่าอะไรเพศสภาพนะคะ ก็รู้สึกว่าความรักถ้าสมมติว่ามันจะเกิดมันก็คงจะเกิดเองอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นก็เลยมีแบบสเปคที่ไม่ค่อยจำกัด แล้วก็สามารถแบบเปิดใจรับได้ให้กับทุกคนค่ะ ใช่ งานเบื้องหลัง อืม ก็น่าจะชอบเกี่ยวกับด้านนี้มากกว่า แล้วก็จริงๆแล้วถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะสามารถเปิดกว้างได้กับทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นเฉพาะสเปคที่แบบไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรัก แต่เกี่ยวกับความเอ็นดูเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะชอบคนที่แบบรู้สึกว่าทำให้น่าปกป้อง แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดูแล เทคแคร์มากกว่าอะไรเงี้ย yes ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ งานอดิเรกคร่าวๆ อะไรเนี่ยทุกคนพูดอะไรกันเนี่ย เราจะข้ามดีกว่า เราเปลี่ยนเรื่อง ข้อที่สิบสี่นะคะ เราเป็นคนที่ไม่เคยมีความรักเลยทุกคน เหมือนแบบพูดไปตอนต้นไลฟ์ ก็ ก็แบบความรักที่ว่านี่มันเหมือนเป็นการแบบความรักที่พัฒนาไปจนไปถึงการคบกันเป็นแฟนอะไรแบบเนี้ย แบบว่าไม่รู้สิ ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนเก่ง แบบเวลาแบบเพื่อนแบบ <gasps> แบบ แบบเขาไม่แคร์เลย หรือแบบเขาไปเดินกับคนอื่น แล้วก็จะโอ้ไม่เป็นไรนะ มันก็เป็นแค่ช่วงชีวิตนึงลองไปแบบคุยแบบปรึกษาความเข้าใจกันไหม แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นหมาอะไรเงี้ย <laughs> ถึงแม้ว่าจะปรึกษาเก่งแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่เคยมีความรักเลยนะคะ ก็จบไปสำหรับข้อนี้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอยู่ <laughs> ประสบการณ์ไม่ค่อยมีแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร เสร่อเก่งมากให้ความแนะนำ ให้คำแนะนำเก่งแบบเก่งมากๆ <laughs> สำหรับ อืม ก็ทุกวันนี้ก็สูงสุดก็คือสถานะเพื่อนอย่างที่เคยบอกไป แบบอย่างที่เคยบอกไปจริงๆจริงๆทุกคน สิตาบอกว่าโค้ชจะไม่ลงไปเล่นเองนั่นแหละ ใช่ โค้ชที่ไหนเขาลงเล่นกัน ก็ข้อที่สิบหกนะคะ เกี่ยวกับชีวิตในโรงเรียนค่ะ คิดว่าวันนี้คงจะถึงแค่ข้อยี่สิบ แบบเสียใจมาก เตรียมคำถามที่น่าสนใจมาเยอะมากๆไว้ถามตัวเอง แต่ก็นั่นแหละไว้โอกาสหน้า ก็คงจะมีภาคต่อ ชีวิตในโรงเรียน คือถ้าสมมติว่าทุกคนแบบที่เข้ามาดูไลฟ์เป็นเพื่อนของเราที่อยู่โรงเรียนเดียวกันมาก่อน จะรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่คนแบบนี้เลย การที่ได้อยู่ ซี จี เอ็ม คือชีวิตเปลี่ยนไปแบบ แบบหน้ามือเป็นหลังมือ หรือเปล่า หรือว่ามันต้องหลังมือเป็นหน้ามือ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ เพราะว่า เพราะว่า ตอนที่แบบไม่ได้เข้ามาเป็น ซี จี เอ็ม ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่เป็นเซเลบของโรงเรียนอะเวลามีงานโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเป็นพิธีกรหรือว่าคนที่แสดงในงานงานกีฬาสีก็ไม่ได้เป็นฝ่ายกิจกรรมที่ต้องแบบ เตรียมกิจกรรมสันทนาการกับน้องๆก็จะเป็นฝ่ายศิลป์ที่ทำงานอยู่ในมุมของฝ่ายศิลป์แล้วก็ค่อยเอาผลงานไปให้ฝ่ายสถานที่จัดงานอะไรแบบเนี้ย เวลาอยู่ในห้องก็ อย่างอย่างที่บอกอยู่มุมซ้ายแบบ แบบแถวรองสุดท้ายแล้วก็แบบอยู่มุมแบบอยู่มุมแบบมุมมุมมุมแบบมุมอะทุกคนแล้วก็ติดกระจกแบบ ติดหน้าต่างอะไรแบบเนี้ย เอ่อโต๊ะก็ไม่ค่อยได้อยู่กลางห้องไม่ได้ค่อยได้คุยกับใครก็เลยมีเพื่อนสนิท ที่รู้ใจกันแค่ประมาณ ห้าหก คนอะไรเงี้ยค่ะชีวิตในโรงเรียนก็คือเป็นชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุขแบบ อย่างที่เด็กธรรมดาคนนึงจะเป็นซึ่ง ก็นั่นแหละค่ะเวลาเดินไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครโบกมือให้ไม่ไม่รู้จักรุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่ด้วย ไม่มีแบบน้องแบบหวัดดีแบบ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 พี่ยืมชีทหน่อยอะไรแบบเนี้ย <laughs> เป็นชีวิตในโรงเรียนที่เหมือนแบบ เบสิก ใช่แต่ว่าพอเป็น ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะคือสิ่งที่อยากเล่าพอมันเป็น ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เราก็พยายามคีปชีวิตในแบบเดิมของเราไว้อยู่เพราะว่ายังพึงพอใจกับในสถานะที่ไม่ได้เป็นที่สนใจในรั้วโรงเรียนขนาดนั้นก็ตามที่เราได้บอกไปว่าเราขอแยกเรื่องงานก็ให้เป็นเรื่องงานไปเลยในใน ในร่างอีกร่างหนึ่งที่กลายเป็นที่รู้จักไปเลยกับร่างอีกร่างหนึ่งที่ใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันในการเรียนหนังสืออะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอามารวมกันเป็นร่างของเขาเรียกว่าอะไรเซเลบ <laughs> ที่แบบอยู่ในอยู่ในห้องเรียนไปด้วยเรารู้สึกว่าเราจะ handle ไม่ไหวถ้าสมมติว่ามีคนมาแบบแบบรู้จักเราเยอะเกินไปรู้สึกว่าจะไม่มีสมาธิในการเรียนไม่รู้สิ <laughs> ก่อนจบพูดถึงสิตาหน่อยครับก็เมื่อกี้เขาเพิ่งลงมากินข้าวข้างล่าง แล้วก็ช่วงนี้แบบน้องๆแบบไม่รู้ว่ามีคนไปปั่นอะไรแต่ว่าน้องๆแบบ มีมีข่าวลือในหมู่ในหมู่น้องๆโดยเฉพาะเคียร่า ที่จะชอบมาถามว่าพี่คบกันจริงหรือเปล่าพี่เป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย <laughs> พี่เป็นคบกับพี่สิตาจริงเหรอพี่ก็บอกว่าไปถามเขาเอง <laughs> นั่นแหละค่ะ เขาเห็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้สินะ
เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่ได้ตัดเล็บ